โอ้โห แม่ๆ ยังคงถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ถือบัตรคนจนแล้วก็ได้เยียวยาด้วย มันมีเงินไหลเข้ามาหลายก้อน แต่ละก้อนแตกต่างกันยังไง ใช้ยังไง กลัวจะใช้ผิดจริง ๆ ไม่ยากครับ จัดให้ครับ แบบนี้ฮะ ง่ายๆครับ ของเก่าแม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมต้นเดือนเดือนละ 200ถึง300 บาท แล้วครม.ให้เพิ่มอีก 500 3 เดือน ก็คือมกราถึงมีนาคม มิฉะนั้นเนี่ย700ถึง800 แม่จะได้ทุกต้นเดือน เอาไปทำอะไร เอาไปซื้อร้านธงฟ้า ถามว่าใช้หมดไหมหมดเดือนต่อเดือน มิฉะนั้นแล้วต้องใช้หมดเดือนต่อเดือนในก้อนนี้นะครับแม่ ส่วนของใหม่โอนทุกวันศุกร์เราชนะ 675ถึง700 บาท ไปร้านที่ร่วมรายการเราชนะได้หมดเลยนะครับ ร้านคนละครึ่งก็ได้ รวมถึงเรือโดยสารแท็กซี่วินจยยสองแถวรถตู้ ทุกอย่างนะฮะรถโดยสารก็ได้ แต่เขาต้องลงทะเบียนในร้านค้าเราชนะก่อนนะครับ มีที่ไม่ต้องลงทะเบียนและไปใช้ได้เลยก็คือขสมกบขสรถไฟ BTS MRT Airport Rail Link เงินเยียวยาทบได้แต่ต้องใช้ให้หมดก่อน 31 พฤษภาคมนะครับแม่